ไปใช่นะ โรงเรียน โอ้เอ้า
ไปโรงเรียน
ข้อยก็ถือกับเจ้าตัวคือเจ้าเนาะ
เออถึงตัวกัน
โดย
โอ้ยแล้วกันจับไปดิ
มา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 เนาะ
พี่น้องไว้ถึงตัวว่าจะไปโรงเรียนเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่เขานี่ใครเนี่ย
เกือบบ่ได้
ไปได้คือว่า
สุดท้ายท้ายสุด
อ๋อดูว่าโชคดีอะเนาะ
กลับเมื่อสองคนพุ่น
ฮะ
กลับเมื่อสองคนเขามาเพิ่นมาเอานั้นบ่มี
โอ้ ดูว่าน้องแต๋วโชคดีได้เนาะ
เดือสุดท้ายเลย
สุขดีสุขดี
อะไรพ่อเนาะวันนี้
เขากับสาวแต๋ว
อืม
หากับสาวแต๋วมาสั่งโอ้คือพุ่งเลย
เอ้าเพิ่นตื่นมา
พ่ออยู่แม่นบ่ อยู่
เราเลยครับ บ่ได้ให้เปิดนัดเหรอ สิลงอยู่จังไหนเนาะ บ่ลง
มันก็วางบ่ตรงเนาะ
ขึ้นมาเช้า
ยิ้ม ยืนยิ้มเลยทางไหน
ขึ้นมา โอ้บัดเขายุก
ยังสิเอาอยู่บ่นี่
สองคนยังบ่ไหวอยู่ติ ญี่ปุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย โดย กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เปิดสู้ๆสุขคนก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกามาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะทางสาวบุญก็มี ข่าวดีมาบอกพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่มเติมอีกเนาะมื้อนี้เกี่ยวกับน้องแต๋วเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ โดยมื้อนี้ก็ยัง อยู่เพื่อนของน้องแต๋วนั่งอยู่ข้างๆกำแพงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมแห้งขนาดได้มื้อนี้ หัวลมห้วยห้วย โอ้จังไดกะ ฝากดูแลสุขภาพร่างกายนำกันในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย FC สมุนบ้านนาเนาะแล้วก็เข้ามาติดตามชมคลิปไปเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาคุยจ้าคุยแย่จังเลย
โดย อ้าวบัดนี้ยายเราไปขายยังเนาะ
เอาไปหาขุดนี่แหละ
ไปขุดยังแม่มานี่
หาขุดกระบู โอ้มังลายแล้ว
ไปขุดอยู่ไส
นี่มานะบ่าว
เออบางหอยจูบหรือหอยกว้าง
หอยปากกวางแน่
ทำได้หลายมาขายให้เด้อหอยจูบ
เอาแค่เป็นไหน
มันจะมาจากม่วงบัดนี้
โอ้ประมาณ4-5 โมงแล้ว
ป้าก็กลับก่อนได้เนาะ 4-5 โมงโดย 4-5 โมงน่ะจะไปขายมื้ออื่นบ่
ยังไม่ได้เอาทุกมือเลย ผมได้บ่แล้วโรงเรียน
ถ้านั้นในถ้าว่าเจ้าได้หอยลายนะไว้ให้เฮาในเด้อเฮาสิซื้อนำ โดยอ่ะเนาะพอดีทั้งแม่เราจะไปคุยหอยกุกกระปู พูด คนขยันแหละให้พี่น้องเอ้ย ขนาดเนาะ โดยอ่ะมื้อนี้ก็สิได้มาเว่าเพิ่มเติมกันอีกพอดีพ่อทั้งแม่เราไป มาทักทายแล้วไปคุดกระปูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังออกไปตรงไร่ตรงนาเนาะ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ที่สบุญบอกว่าทั้งน้องแต๋วจะมีข่าวดีกับทั้งสบุญได้สั่งเครื่องไว้เนาะ สั่งเครื่องให้น้องแต๋วแต่ว่าตอนนี้ยังรอถ่าเพิ่นมาอยู่ยังบ่มาพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งเพิ่นโทรมาว่าเมื่อกี้นี่ก็กำลังมาแล้ว หาหมองไว้รถเพิ่นว่าเนาะ จังไรรอถ่าติดตามนำกันเด้อพ่อพี่น้องมา ว่าเป็นข่าวดีหรือว่า สบุญได้สั่งเครื่องวันนี้ สั่งเครื่องมาให้ทางน้องแต๋วเพิ่นเครื่องเกี่ยวกับเพื่อนกับซ่านนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทาง สร้างเนาะเพิ่นก็ให้ เวลาประมาณ3 มื้อเพิ่นเนาะประมาณ3 มื้อสิมาก็พอดีละรอถ่าทั้ง ไอ้บ่เตียงเพิ่นลงมาจากไอ้ เมืองพีนพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็รอถ่าเพิ่นนำกันครับเพิ่นนำกันเด้อเนาะ ลมกี่พุ่นเนาะบ่ไหวน้ำกี่พุ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมีกี่พุ่นอยู่ตอนนี้ เกี่ยวกับเพื่อนน้องแตวกับตอนนี้ก็ค่าสร้างอะไรแต่ส่วนก่อ อะไรส่วนก่อเนาะแต่ว่าสาบกับเทพื้นนี่ยังบ่มี แต่กับบานประตูก็ได้แต่บานปงเยี่ยมบานตัวใหญ่นี่ก็ยังบ่ได้เนาะ บานใหญ่นี่ก็สิเป็น ถ้าบนได้เนาะบานคู่นี่สองบานนี่ แล้วก็สามบานห้องนอน สี่บานห้องนอนพออีกห้าห้องน้ำหกเครือนครัว หกบานเนาะหกบาน หกบานพอพี่น้องไอ้บานใหญ่ จังไดก็ เกี่ยวกับลูกกรเนาะลูกกรหรือว่าลูกบิดได้แล้วก็ใบบอกใบพับ ไอ้ที่ว่าเขาใส่บานประตูนั่นแหละต้องได้ใส่ตัวนั้นอีกก็จำนวนเงินที่สบุญได้พ่อแม่พี่น้อง FC อยากคู่เรื่องเกี่ยวกับบานนี่ก็สบุญเคยซื้อมาก่อนเนี่ยรวมทั้งปงเยี่ยม บานปงเยี่ยมแล้วก็บานใหญ่แล้วก็ลูกเกาะลูกกรตกอยู่ประมาณ5-6 ล้านพอแหละ6 ล้าน7 ล้านเนาะตีไปประมาณนั้นแหละแต่ตอนนี้เฮากับบูฮู้ว่าประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าบานประตูมันสิหนักแน่พ่อพี่น้องเอ้ยหนักแล้วก็แพงแน่เนาะ จังใดก็รอถ่าติดตามนำกัน แล้วกันวันนี้ก็ทั้งเฮาก็ได้ ไอ้ ยกตัวอย่างมาวันนี้เนาะทาง FC เพิ่นว่าตะกี้ย่านว่าเพื่อนของน้องเน่งสิซ่าก็หมู แต่เพื่อนน้องแต๋วเพื่อนน้ำฝนสิได้เดียกัน แต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็ พันธงบ่ไล่คือสวุนเว้าแต่เฮาก็บ่แน่บ่นอนพ่อพี่น้องเอ้ยเกี่ยว ยกตัวอย่างคือ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านในสามครอบครัวนี่เนาะ จักแมนไผสีแล้วก่อนแล้วไผสิขึ้นก่อน ทางเฮาก็ยังบ่กล้าพันธง มีแต่รอถ่าติดตามนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็มีแต่รอถ่าเครื่องของที่สบุญซักมาก่อน ว่าสิ มาตอนเวลาไรรอถ่าติดตามนำกันเด้อเนาะโดย อ่ะ เนาะรอถ้าเครื่องยังบ่มาเพื่อนพี่น้องเอ้ย ป่านนี้ยังบ่เห็นวี่แววเลยเนาะโดยก่อนสินั่งกะสิเข้าไป ทางในก่อน ไปหาทางน้องแตวก่อนเนาะ เนาะ เอา พอดี จะให้น้องเพิ่น ย้ายปูนย้ายหยังขึ้นมาไว้เทิงถ้าว่าว่างเพราะนั่นก็จังย้ายเนาะ บล็อกหยังกับคนไว้เรียบร้อยโอ้ยยาย อ๋อโตสบายดีเด้อเนาะ น้องพล
เครื่องซักหมดแล้ว
เครื่องชักไว้เลย
เลย แหงท่านแต่ตัวเดียว
เอาบ่น้ำเบื่อสิถอดให้นี่
แหงท่านแต่ตัวเดียวก็เลยเก็บไว้ใช้ก่อน
กันแล้วปล่อยมันเบิดก็เนี่ย สิเอาบล็อกกันแบบไว้แบบซี่บ่
บ่สิ
สิไว้เป็นกองกองก่อน
หน่อย
พอคือเก่าเอาหมอน้อยไปดิน กองแบบกองไปกองมันเนาะ ได้โพนเลย ได้สำเนียงกับน้องเลย เอียง โอ้เดี๋ยวไปเห็นงูเลยเอ็นเอาไม้เหรอ
ยังดินกัน
กองดีได้กลส่งขาดก้นแห้งเลยเนาะ <laughs> เห็นอะไรนะโพนเนาะ กินข้าวเที่ยงกันเบิดอะบ่ เอาล่ะ เก็บกวดแถวนี้ก่อน FC ไว้ยันเต้าน้ำเจ้าเฮียแต่ไว้ เรายังให้เอาไปไว้ผู้ หาไม่เป็นกาดไว้มองขังเฮือนผู้เพราะว่านี่มันไกล ไกลเลยกลางคืนมาจะนอนแบบอยู่ในตู้พุ่นเนาะ เขามาลอยเอาไปขายตุกหนึ่ง20,000เขาเอาไปขายได้นี่ อ่ะ ง่ายเรียนบอกไว้ให้ทางพอสร้างเพิ่นมา เรียนไว้เป็นระเบียบถ้าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดนี่ก็สิง่ายอยู่ดอกบัดนี้เพราะว่าเราเอาบล็อกขึ้นมาไว้ได้
เรียนนี่เลยตัวนี้เนาะ เรียนนี่เลยเหรอ
เขากอว่า คือสิมันบ่ได้กอ
หน้าบ้านนี่ตัวนี้บ่ได้ก่อนี่
นี่วะ
แต่เอาว่าไว้หมู่มันพี่ก็ได้ ตัวนี้มันก็มีกล่องแล้วเลย ตัวนี้มีแต่กอตัวนี้กันของพี่ เอา เรียนไปตามห้องตามจุดเนาะ แต่ว่า อีกเมื่อกี้มือก็มาแล้วแต่เว้ย ลุงพ่นก็เป็นหม้อก่อเฮือน เคยเฮ็ดเวียกกันก่อสร้างอยู่บ่
เคยเฮ็ดแต่มันก็บ่เป็น
เคยแต่เป็นลูกมือเพิ่นบ่ อ๋อ เคยเป็นลูกมือแหวกผสมปูนห้อยอันน่ะ ยังหิวคู่ปูนมาให้เพิ่นบ่ แต่ว่าเป็นยังว่าจะเฮ็ดยำเพิ่นเนาะพอได้มีเงิน ก็เด้อ
โดยปูนพอเป็น
ฮะ
ผสมปูนได้
สมปูนอะไรอยู่
โดยเคยเฮ็ดอยู่สวรรค์ เรียกว่าปูที่นอนแถว ปูหกเหลี่ยมแถว เช่นอันนึงแถวสวรรค์
อืม
แถวบนพันกระสอน
อืมนั่นน่ะได้อยู่เนาะ
โดยปูนได้อยู่
โดย และ เตี่ยเครียดอยู่ว่าสิได้คนจังได้เราอะไรโอกาสน้องมาซอยพอดี
ยังกอยไว้
หืม
ความน้องท่านเมื่อนี่ใช้งานน้องก่อน
<laughs> จะได้อันดาซอยเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เอ้ย
ซอยเพิ่นเอาบล็อกเอาหยังใส่ โอ้เราเมื่อแล้วก็ขึ้นบ้านแล้วก็มาอีก แต่ลูกบ่คลอดก่อนเราอะ
ก็สิยากอยู่
นางนำคารถคาราเนาะ
ลูกท้องใหญ่เมียท้องใหญ่กับ ห่างกันบ่ได้ อยากเจ็บเป็น
แม่น
อยาก
บัดเจ็บท้องเจ็บสายมาบัดเนี้ย
เลยน้องก็บ่คือผัวยามเจ็บท้อง
อืม
ผัวยังว่า เมียเจ็บท้องก็อุ้มไปเลย
<laughs> แม่ได้ทั้งน้องเพิ่นกับพ่อกับพ่อหน้าเนาะ แม่ก็อยู่น้ำพ่อหน้าบ่ค่อยถือกัน ไม่ทับเลยโพนเลยเอาตัวเทิงก่อน แต่ชุดนี้ยังคือเตี้ยคัก <laughs> เดี๋ยวเลยเอามองดูแต่อยู่ตรงดูเอาไปเอ้ยว่าวไหนเอาโพนเนาะ เอาชุดนี้กี้ก็ว่าชูงเลยใส่ชุดแบบอันดามุนๆนะเอาชุดนี้แบบว่าคือแบบเป็นแต่แพงกันอะเปาะนะ
ตอนนั้นมีสุดเดียว เดี๋ยวจะมา
เออ เอาชุดที่ว่าหลายคือของเอื้อยนุ่งนี่บ่
เลย
เอื้อยก็มักนุ่งได้มักนุ่งสไตล์แบบเสื้อผ้าสูงแบบเดียวเลย ง่าย
แม่
เนาะ
อยากได้อยู่มันนุ่งสบาย
เอาเงินมาซื้อให้ <laughs> ชุดหนึ่ง200,000ปลาย
โอ้
290,000คือไอ้นุ่งเมื่อวานนี่เด้290,000อ่ะ
ชุดนี้เด้
ชุดนี้ชื่อหลายปีแล้ว มันเป็นชุดเก่า แต่สิหายเจ้าก็ยันเจ้าบ่เอา
เอา
เอา <laughs> เอาไปเอาปฏิเสธด้วยเอาอ่ะ <laughs> มีอยู่มีชุดแบบคือสไตล์แบบนี้แต่เอ้ยบ่ที่ว่าเอ้ยซื้อไปปีกายนี่แบบมันก็เฮาปั่นเครื่องนะแต่ว่ามันตายสีมันยังอะนะ แต่จนได้ก็มีแต่ให้ทั้งร้านเพิ่นเอาไปใส่ไปก้นมันแบบคือเอ้ยนุ่งนี่ เนาะ ทางลานซาว ส่วนหลายเพิ่นก็ไปเฮ็ดสวนบางทีก็เอ้ยเสื้อผ้าที่มันปั่นเครื่องน่ะมันซีดนะสีซีดเอ้ยก็สิหายทางลานเพิ่น แบบส่วนหลายเอ้ยเสื้อผ้าเอ้ยสิบ่ค่อยเก็บได้บางคนน่ะมักสะสมของเฮาบ่นุ่งก็ยังเก็บไว้นะเฮานี่เฮาหรือว่าเฮาให้คนอื่นเฮาได้เฮาก็ได้บุญ เป็นการให้เพิ่นน่ะเนาะ ก่อนบัดนี้ คนพอกโดยสบายดีเนาะทางเว้าสวัสดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปพอดีเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นท่าก่อนเดี๋ยวทางเอื้อยไป เบียกก่อนแป๊บหนึงเด้อ โดย เดี๋ยวจังว่ากันรอท่า กันก่อน แปลงร่างได้ของแตววันนี้ เนาะตอนนี้น้องเพิ่นกำลังซอยเอื้อยคนบล็อก น้องโพนคนมันนี่ก็เบิดแหละ จะได้เคลียร์หม่องต้นหมกต้นไม้เพิ่น เนาะคนไว้เป็นช่องๆดะเวลาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะก็มันก็สิง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็สิเรียกว่างานเพิ่นก็สิไวขึ้นกว่าเก่าเนาะ นี่กระทั่งพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าถ้าว่า เอาสร้างคนอื่นมาเฮ็ดก็ได้บ่เพิ่นน่ะเนาะก็ได้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันสิยากเนาะ ยากคือแบบไหนคือยกตัวอย่าง คืออ้ายเพิ่นเนาะหรือว่าสร้างรถเพิ่นนี่ก็ เรานี่สิไปเฮ็ดอยู่ไสเราก็บ่เคยนอน จะต้องได้ไปเอา ไปรับไปส่งเราเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ทีมงานพอสร้างคนนี้เพิ่นก็ได้รับปากกันแล้วก็คุยกันแล้วเนาะเขาบ่เตียงเพิ่นว่าขอเวลา เฮ็ดโรงเรียนก่อนเป็นงานรวมเนาะหรือว่าบ่รวมมาได้ เพิ่นก็รอท่า ก่อนโดย รอท่าก่อนเฮาก็เข้าใจพุ่นพี่ แต่ว่าเรื่องสีงานออกแบบใดเดี๋ยวเฮาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเพื่อพี่น้องเอ้ย ว่างานมันสิชั่วหรือว่างานนั้น แบบใดเนาะ เรื่องแต่ละคนแต่ละสร้างมันกะ เฮ็ดงานนี่มันกะสิบ่คือกันดอกเนาะขนาดลูกแม่เดียวก็ยังบ่คือกันเฮ้ยพี่น้องเอ้ยนับภาษาสร้างเพิ่นเนาะเฮ็ดใช่คือกันมันก็บ่คือผู้หนึงสิออกแบบใดผู้หนึงแอะออกแบบใดเนาะ มีแต่ว่า รอท่า เบิ่งน้ำกันสีมือเพิ่นส่วนก่อเนาะแต่ว่าส่วนเทิงนี่คือเฮาก็ฮู้แล้วแต่ก็บ่เว้าหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่รอท่าส่วนก่อนี่แหละเนาะว่าจะเป็นจังใดก็รอท่าติดตามน้ำกัน อีกเทื่อนึงโดยจังใดก็ทางเฮาก็ ขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC เนี่ยที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แรงใจทาง เฮามาโดยตลอดไปพี่น้องเลยเนาะ โดย ระหว่างตอนนี้ที่สบุนได้รอถ่าทั้งเครื่องที่สั่งมาให้น้องแตวเพิ่นก็ยังบ่เห็น กับยังบ่เห็นมาเนาะแต่ว่าทางเฮาสิเบิ่งรอบๆเพิ่นรอบซ่านเพิ่นก่อน รอถ่าติดตามนำกันอีกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย โดย เนาะ ป้า ส่ง มาแล้วมาแล้ว บอกไรเท่าเราอัน <laughs> หน้าเหี่ยวมาเลย เอาดูเต้าอยู่แล้วหน้าเหี่ยวมาเลยนี่ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว ไปที่เรียบร้อย โดยสบายดีเอ้า ไปใช่นะ โรงเรียน โอ้เอ้า
ไปโรงเรียน โอ้ติดรถไปนะ
เชื่อแล้วบ่น้อยกันเนาะ
เอาไปโรงเรียนนะ
ทางนี้หัวเลยทางนี้ โอ้ ฮะหัวเท่าไหร่
โอ้คือว่าสาวบุญลงไปโรงเรียนโรงเรียนบ่
ฮะ
โดยสบายดี
โดยจังแล้ว
ก็ว่าสิไปหาบ่อะไร
คอยกันถือกับเจ้าตัวคือเจ้าอะนะ
ถึงตัวกัน
โดย
โอ้ยแล้วกันสบายดีพี่น้องเอ้ยถึงตัวว่าสิไปโรงเรียนเนาะ
มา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 เนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่เข้านี่ อะไร
ไปได้มา
เข้านี่เลยขึ้นนี่เลย
โอ้ลุบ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 
เจ้าแล่นหน้าให้
แก้วมีแก้ว
เออจะไปห้องพี่ไปเทิงเลย
ไป มาคนมาไปห้องนี้
เอาไปห้องพี่เลย
เอาไปให้ก็ไป
ไปน้ำมูมันได้ปะ
ข้างนี้
โอ้เอาขึ้นข้างเอาทางเอาซะนะ เอาข้างขึ้นเลย
เอาเข้าดีป่ะ
แอบเข้าข้าง
ต้องกินเลยไม่ได้ป่ะ
คิดว่าจะเช้าก้นเข้า
อ๋อขอที่เราไปโรงเรียนดีแน่เนาะ โอ้ยเราก็เรียนโรงเรียนนะพี่น้อง
โดย
บันไดก็ว่าบันได
มันมัดไว้ได้มันก็ครับ
มันผูกเนาะ มันผูกเลย จับมันตั้งขึ้นมาก่อนเนาะ
มาฮอดแล้วพี่น้องปูน ปูนเด้นี่เอาปูนหนึ่งบ่
จะเป็นโตนหนึ่ง
จับมันบันไดตั้งขึ้นอีก
คิดว่าปูนโรงเรียนเนาะพี่น้อง
<laughs>
ก็จนเงืองเลยเนาะนี่
มาได้เขาว่าเอาก้นเข่ามานี่สิง่ายกว่าจ้ะ
มันผูกไว้อยู่ก่อน
เอาก้นเข่าบ่
โรยเอาก้นเข่าได้ย่อรถ
เอาออกให้ได้ไหม
ก็ได้นี่ยังไม่นี่ก็ได้
อันแต้วเอาไว้เอากันบ่เอาขึ้นเลย
แอปเข่าเลยมันจะง่าย
เออ
จนเด่นเนาะ บอกให้บ่ได้ติดอีกล้อหนึง
25 สอบ
ติดใส่อีกล้อหนึง
มันเป็นสอบน้อยเนี่ย เป็นสอบใหญ่สอบ
สอบจากโลนี่
เป็น40 โล
ได้เลยครับอะไร
คนนี้อยู่สบายเนาะ
ก็ถอยไปถอยมาเด็กก็ได้แค่หมดเลย
ฮะ เอาคนใช้ก็แม่
นี่แหละ
ในห้องนี่ก็ได้นี่มันใกล้ๆนี่
อ๋อเดี๋ยวเรา มันเต็มทางขี่รถมือ ขี่ มันบ่หลายเนาะ
เออเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ย
บ่คักแล้วก็บ่เอาดีเนาะ
หักแล้วหักแล้ว อันนี้ยืนหัวแอกด้วย
เหือแตก แตกเลยแตกเลย
ไผว่าอยู่โรงเรียนเมื่อกี้นี่เสาแต๋วบ่เลยเสาอันไผว่า
บ่ได้พูนบ่ได้แล้วบอกว่าไปก่อนเด้อเราอ่ะ
ไปก่อนเด้อบ่อ๋อ
ไปเด้อไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
คนรถแล่นผมคิดว่าไปโรงเรียน เราจะไปโรงเรียนน้องพี่น้องเลย
โดย อ่ะเนาะ
เอาเบิ่ง
ไปนี่ก่อน
เอาอันนี้ลงก่อนเนาะ
โอ้ยฮ้อนว่ะ
ไม่แต่หาทาง แม่นำมาไว้ใกล้ๆเนี่ยน้องเอ้ยไว้ห้องพี่แหละ
อาหารในห้องกัน
ไว้ห้องก่อน
ในห้องอ่ะ เอามาอีก
ไว้ใกล้ๆเนี่ยเพราะมันอยู่ นี่ใครแน่
เกือบบ่ได้
ไปได้คือว่า
สุดท้ายท้ายสุด
อ๋อดูว่าโชคดีอะเนาะ
กลับเมื่อสองคนผู้
ฮะ
กลับเมื่อสองคนเขามาเพิ่นมาเอาแล้วบ่มี
โอ้ ดูว่าน้องแต๋วโชคดีได้เนาะ
เดี๋ยวสุดท้าย
สุขดีสุขดี
เราได้พ่อเนาะวันนี้
มันก็เพิ่นแล้วอีกมื้ออื่นอีกมื้ออื่นมื้อบ่ได้เพิ่น
มาพ้นยกมือเดียวบ่
ต้อง ฮะ น้องมือเดียวอะไรบ่
มือเดียวเลยเหรอจ๊ะ
บ่ได้หรอกเนาะ
บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้
ใกล้อีกว่าจะมายกใส่
ต้องได้ห้ามได้เนาะ
มืดแล้วเนาะ
โอ้ยระวังระวังระวัง
เออ
ระวังใจเย็นใจเย็น
ลงคือรอได้เด้อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออใกล้ๆมันจังนั้นน่ะ
นี่
อ๋อก็จมมือเดียวไปบ่อยอะไรจมสองมือ
จุบหัวมือบอกมือเดียวสิ
มาใช่กันเลย
ไปกัน
ใส่กันใส่กัน
มาจุ่ม ลงมันเปลี่ยนกันคิวกันเข่าเนาะ
เป็นคิววันเขา
มีจักสอบเช่าหาบ่
มัน
จ้า
เดี๋ยวคนจะคอยเขากับเสาเตียว
อืม
หากับเสาเตียวมาสั่งโอ้คือพุ่งเลย
พอไม่อยู่อ่ะ
เอ้าเพิ่นตื่นบ่
พออยู่แม่นบ่ อยู่
เราเลยกลับไปกินอยู่เนาะ
ฮึบ
ว่าแต่เขากะ ฮะ โอ้คนละ วัดได้เนาะยืนอยู่นี่นะ
เด้อยืนอยู่ใต้มันควันเลย โอ้
น้องคุณเคยเจ็บนักไหม
แม่นแม่นเฮ้ยน้ำพวกลง
หือ
ใส่กัน
เด้อของมันหนัก
ยังกายอันนี้นะ ทิ้ง
กากระทิง กากระทิงนี่สิแพงไงเนาะ
แม่
ติงแดงแม่น คือเนาะ
ทิ้งเลย ทิ้งเลยเป็นเครื่องดื่ม
นี่เรือที่เขียว เขียว
ครับปกตินี่สอบ 50 โลหันมันทีเศร้าสอบเนาะ
ลมดิน
แม่น
แต่นี่40 โลเศร้าหาสอบ
25ซอก กัดตัวหนึงคือเก่าหั่นน่ะกัด
นี่แหละ
แม่น่ะพอดียกง่ายแต่ว่านั่นอะมันหนัก
นักโพดเนาะ
อะไรแต่อาศัยอะไรแหละอีเสียบนี่
แม่นเราเจ้าถิ่นเด้
แล้วก็พิน
บ่ไล่พาลุยที่เก่า
อะไรพอด้วย
แม่น
ไปลุยคือเก่าพี่น้องเลย
คือเขา เมื่อยกระบอกเลย ให้น้องแก้วเขาเปลี่ยน
บอกกับบ่มีผู้เปลี่ยนดอกว่าอะไรเอ้ย มาก่อนไปจอยเราจังหน่อยก่อนรถกับรถค่อยแล้วว่าแล้ว
อืม
แล้วว่านี่ห้อย
ปากบ่ได้ได้เนาะ
เจ้าเอามานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสองคน
เออ
จังบ่ นั่นปานใด ได้อ๋อบ่ตอนนี้
ได้แล้วที่บอก
เออ
บ่ได้ให้บ่นัดเหรอ
สิลงอยู่จังเนาะ
มันก็วางบ่ตรงเนาะ
ลงมา
จะลงน่ะ
โอ้ลงกลับมาก่อนบ่เนี่ย ลุกบ่
เอาลงอีกขานึงเลย
เออลง
เอาลงอีกขานึง
มัน ต้องเพิ่มมาก
จะดึงลงเลยหม่องเงียง
ทึมทึม
ยังมาก่อนเนาะ
เสียงมาก่อน
เจ้าเนาะ
อืม
ขึ้นมาเท้า
ยิ้ม ยืนยิ้มเลยทางไหน
ขึ้นมา
โอ้บัดเขายุก
ยังสิเอาอยู่บ่นี่
สองคนยังบ่ไหวอยู่ติ
ยังสิเอาอีกอยู่บ่นี่
เนาะอะไร
ฮะ
บัดเขายุกขึ้นมา
เอาเขายกถือกันเด้ถ้ายกเข้ากันก็ไม่ได้เมื่อยเลย
บอก
แม่นเอาไปพร้อมกันพร้อมกันมันได้จังหวะแต่บ่ได้เมื่อยปานใดเด้
ถึงสอง
อันนี้พลังโยนพลังดึงนี่ก็เจ้า
เจ้าเคยบ่
เฮ้ย โอ้เคยเห็นงานอยู่หันตลอดเพิ่น
พ่อเราจึงว่า พวกนั้นเขาเขาตีว่าไรพวกนี้เลยบ่ พวกเรายาก อยู่น้ำโรงงานเขายังว่าเก่งที่เขาเลย
คนเห็นงานกันคนเคยเห็นงาน
มาแล้วรถเพิ่นออกมาหน้าประตูเคยเห็นงานน้ำกันเพิ่นโอ้
รอตายสิ
โล่งใจเลย
ปีอะไร
โอ้ยตั้งแต่ว่ามาอยู่บ้านดงมุกยาง
โอ้
เห็น
โอ้
เพราะว่า
ไงวะพ่น
หาอยู่หากินมองหันเนาะ ชื่อผู้ใดเป็นนัวกัน
คือหมองที่ว่าเท่า
ปวดเอวเลยนะหนู
เอววะ
เช่าหาสอบเนาะ
ทำไมก่อน
อืม
เลือดสดหนึ่งนั่งสมัยก่อน เลือดสดจะตายนั่งสมัยก่อน
ทำไมเขาอันวะ
เอ้อ
จับได้ใช่หายไปครัวหนึ่ง
อืม
ตรวจจัด
ร้อย
เรียบร้อย เตี้ยมาตรวจเตี้ยบัดนี้
นับเบิ่งบัดนี้ฮอดบ่ 25ถ้าบ่ฮอด25เด้อ
นับเบิ่ง เออ
ไปเอาสอบครับ
นับมึงด้วยสาวแต๋ว
4
ตรวจงานตรวจงานพี่น้อง
6 8 10 12
น้ำหยังนี่
4 16 18 20 22 24 25
เราหาสอบพอดีเนาะ
เหลือสอบหนึ่ง
โอ้
เหลือสอบหนึ่ง
โดย
ไปไว้
อ่ะบาทนี้
เรืออะไรกันไม่รถเราแล้วที่
เรือก็ไว้หันเลยค่ะว่า ป้าฉันมีแต่ว่าใส่น้องนั่งอยู่นี่แป๊บนึงให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่ะเดี๋ยวนั่งนี่ก็ได้บทว่าเท่าไรนี่คุณลุงเบิ่งไปบินได้นี่
แล้วเพิ่นบินนั่นแหละ
เบิ่งด้วยละ
ไม่บินนั่นแหละเพิ่นได้บินน่ะอยู่
จากน้อย
เอออยู่นี่บ่
จอดขวางลำไว้อยู่นี่แล้วเฮา
เอาบอล
เรือนั่น
ไล่เหล็กบ่เป็น
ฮะ
1,395,000วะ
แม่นนั่นแหละ1 ล้าน
1,200,000แม่นบ่
300,000
1,300,000
300,000ได้300,000 เออข้างล่างว่ะคือตัวนี้
95
อืม ว่ะ
จะสิเมื่อแล้ว
ยัง
โอ้นึกว่าสิเมื่อแล้ว
1,395,000
เออเออ
เนาะ ก็ดูว่า
คนเปลี่ยนอยู่แถวนี้นะ
โอ้ยเอาให้แล้วเราว่าขายร้อยแล้วนะ
ยังแล้วจะมาถามแล้วว่าเจ้าสิเมื่อแล้วบ่ว่ายังแล้วว่า
อ๋อ เอาขายร้อยนี่เอาขายร้อยนี่
เออให้ข้าวเรานำได้บ่
เอาขายร้อยเด้เอา
ยาแล้ว
โอ้ย เอาหิมา
เอาก็ไปน้ำกันย่อยา
เอาก็ไปน้ำกันแล้วจังให้นะ
อ่ะเดี๋ยวสิเชื่อร้อยมาเลี้ยงเด้อมื้อเด้อ
เนาะ
ชื่อไหมให้เดี๋ยวชื่อมากินน้ำกันก็ได้
โอเคโอเคเนาะโอ้ยขอบใจละลายทั้งหมดเลย
เออโอเคสัน เนาะ
อ่ะน้องแต้วนั่งอยู่นี่ก่อนแป๊บนึงเนาะ
หายากได้บ่อะไรเนี่ย
โอ้ยอ่ะนี่มันระเบิดนะปูนหนึ่งต้นน้องเอ้ยที่เอ้ยได้แจ้งไปที่ว่าจะมาให้เนี่ยแต่ว่ารอถ่าทางพอสร้างมา เดี๋ยวที่เป็นว่าอีก 3 มื้อเลยซื้อเตรียมมาไว้เลย
ดำเนินการอยู่เนาะ แม่น
โอ้ย กะเบิดทั้งมวลนี่เบิดอยู่ตกอยู่เป็นเงินเนาะ1,395,000ก็เป็นเงินของทางพ่อบุญยงเด้อ ที่เป็นได้ซอยที่ผ่านมาเนี่ย เนาะก็มีแต่ให้เจ้าดวนยกมือขอบคุณขอบคุณทางพ่อเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อน้องเด้อโดย
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อบรรยง และครอบครัวก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อสา
โอ้ยสาธุเนาะ ถือว่าตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็ได้ปูนได้บล็อก
แม่น
แล้วเด็กก็มีแล้วค่าสร้างก็มีแล้ว
พร้อมเลยบัดนี้เนาะ
แม่นทักสร้างเพิ่นว่าเฮ็ดนี่ก็ยังเหลือแต่ขั้นตอนที่ลูกแก้วที่สบุญแจ้งไปแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ก็อยู่ประมาณ5แก๊ส6แก๊สบ่เกิน6แก๊สบ้านเอิ้นเฮือนน้องแต๋วนี่ก็
แม่น
เนาะ โดยถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC อยากสุดซอยซื้อลูกแก้วเนาะแก๊สละ250,000ไปพี่น้องเลยก็สามารถติดต่อมาได้เด้อเนาะ
แม่น
เรื่องเพื่อนของน้องแต๋วหรือว่าน้องเตี้ยของเฮาเพื่อนพี่น้องเลย ติดปากเอิ้นเตี้ยละเตี้ยว่ะ
เออ
มีชื่อใหม่แล้ว
ไม่ใช่ไหม
แบบว่าเพิ่นง่ายนะ
เออ
มันสิว่าแต้วแต้วมันนั่นเตี้ยเตี้ย
เออ
อ่ะสนน้องเลยดีมุกดีใจน้ำแดดเนาะได้ตอนนี้แหละ
ขอบใจหลาย
เลย
โอ้ยป้าบ้านนี้มีแต่ให้เจ้าพักผ่อนก่อนบ้านนี้คนบอกมึงกินนี่ลุกบ้านนี้
แม่น
โอ้ยคน
อ๋อคนขึ้นมาเบิดล่ะ ทางอยู่หูเนาะ
แม่นคนยังบ่ได้ แต่
แปลนโล่งเลยบ้านนี้
มีแต่เรือตัวนั้นแหละเช้านั่นก็เขามีเวลาจะเอามาไว้ทั้งโฮมกันไว้เนาะ
แม่น
มันก็สิง่ายที่เฮามีหม่องวางแต่ทุกน้ำเฮานี่ก็
ทุกน้ำเลยยังมีน้ำอยู่บ่นั่นน่ะ
แล้วหม่องนี้
เลี้ยงข้างๆพี่เด้ข้างข้างไว้ยังมีน้ำอยู่บ่ อ๋อเลี้ยงเนี่ยก็จัง มันสิได้โล่งเฮาจัดกลางโต๊ะกลางตั้งก็สบาย
ไม่ไม่ยางอะละเนาะ
แม่น
อ่ะขอบใจหลายเด้อน้องเด้อสะพอนเด้อสิซอยน่ะเอื้อยเจ้าคนนี่แหละ
แม่น
โอ้ยป้าซันสำหรับคลิปนี้เนาะมาระเบิดเอื้อยก่อนเสือ
เจ้า
เอาตรงนี้
เออปลาไปหั่นทอดกินนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ได้เอาปูนมาให้ทางน้องแต่เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเอ้ยหนึ่งโตนเนาะเจ้าหาสอบสอบละ40โล ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจังไรก็ทางเข้าก็ขอบคุณขอบคุณทางพ่อบุญยงละลายเด้อพ่อเด้อขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพ่อเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแรงใจตลอดมาเนาะไปพ่อไปแล้วพ่อพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าสบายดี
เนาะ